แต่นี่แต่แต่ห้าหยด เดี๋ยวใบบัวก็เห็นตอนนี้แต่หยด
ตอนนี้แต่หยุด อ๋อ
แล้วรู้จักดินอย่างนี้ไหม เออ อันนี้จะไปสิค่ะ กูตัดไหมจะแม่ตัวแม่น้องเพื่อนตาให้ โอ้ ดอกไม้รั่ว ดอกไม้ ดอกไม้อะมันเป็นอย่างนี้มัน ดอกไม้รั่ว โอ้ยสงสัยมันต้องโต
ดอกไม้เหี่ยว ไม่ใช่รั่วนะ ดอกไม้เหี่ยวนะ
มันเหี่ยวสงสัยมันต้องโตอะสิ
ไม่โตแล้วล่ะ อย่างเงี้ย
มันตายแล้ว
เนี่ย
มันเหี่ยวแล้ว
นี่ไง
เฮ้ยตั้งได้ด้วย เพื่อนจับดูดิ เหี่ยวยัง
ไม่เหี่ยว
ไม่เหี่ยวจะได้หรอ เหี่ยวออกหยอกเนี่ย
ใบบัวทำได้ที่หนึ่งแหนม ที่ไม่ไม่มี ไม่ไม่มานี่มานี่บัวอยู่บนจากนี้
ดูวัวตัวนี้
ไปพี่ไปอ๋อมันมันลุกแล้ว
โหตัวโตมากเลย ดูสิ โอ้
จน
ตัวโตไหม
โตสิ เฮ้ย อย่างด้วยอ่ะ
เสียงยัง เสียงยัง ดูฟังดู ตะกี้ห้องไหน นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
แพะ
ไปกินต้นไม้อยู่ ไปแก้วกินต้นไม้อยู่ จะเหี่ยวแล้ว อันนี้จะเหี่ยวแล้วอ่ะพ่อเย็น
หาหมอแล้ว
จะเหี่ยวแล้ว
ไปก่อน
เหี่ยวแล้วใช่
แต่แต่ตั้งแล้ว
เหี่ยวแล้ว
เรียกว่าตั้งได้เนี่ย
หืม
นี่แม่
ไปได้
แม่ตั้งเป็นไหม ก็ต้อง
ได้
เอาขึ้นสิ
มันก็จะ
ขึ้น
ติดตาม
แข็ง นี่ต้องเอาขึ้นก่อนไอ้ที่ก่อน
เดี๋ยวหมอ